ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันดากอนจำเริญแสงฉายนะคะ วันนี้จะพามาดูนาข้าวที่ใช้โสมแดงของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ดิฉันชื่อวิจิตราภูลถมนะคะ เพิ่งจะลองใช้โสมแดงเป็นครั้งแรกค่ะ
ค่ะ
คุณภาพดีมากค่ะ ใช้แค่ครั้งเดียวค่ะ ข้าว
เขียวนะคะ
เขียว
มาดูทางนี้เลยค่ะ มาทางนี้
มาดูเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะเดินมานี่
ตอนแรกๆอ่ะใบเหลืองค่ะ ปลายใบจะเหลืองพอเราได้ใช้โสมแดงไปแล้วจะสลัดเขียว
แต่กอดีมากเลยนะ
ค่ะแต่กอดีแล้วก็โรคแมลงไม่ค่อยมารบกวนนะคะ พืชเขาจะแข็งแรงดีค่ะ
โอ้โห อันนี้มันท้องแล้วเนาะท่าน
ใช่ค่ะกำลังจะออกค่ะ
อ๋อเริ่มตั้งท้องแล้ว
ใช่
โอ้โหสุดยอดมากเลยอ่ะ
สุดยอดไหมคะเนี่ย ค่ะ แล้วใช้ยังไงคะ โสมแดง
ก็ใช้ชุดนี้ค่ะ ฉีดได้สิบห้าไร่นะคะ
ค่ะ
คุ้มค่าค่ะ
ใช้กี่ชุดคะ
ตอนเนื้อที่ก็สามสิบเจ็ดไร่ใช้ไปสามชุดค่ะ แล้วก็
โอ้ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะ
สามสามสามชุดนี่หมายถึงสามขวด
สามขวดค่ะ
สามชุด
อ๋อ
อย่าง
สามขวด
คืออะมิโน
อย่าง
อย่างละสาม
อย่างละสามค่ะ
อ๋ออย่างละสามเลย
อ๋
ใช่ค่ะ
เท่ากับสามชุดเนาะ
อ สุดยอดมากเลยเนาะไหมคะว่าจะใช้โสมแดงอะค่ะ
ใช่ค่ะ บอกต่อแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ใครสนใจโสมแดงติดต่อได้นะคะ
ค่ะ
โสมแดง
จาก
รู้จัก
ไม่รู้จน
ไม่รู้จน
ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี
ใครรู้จัก คนนั้นโชค
โอ้
ดีโอ้ เย่ค่ะเยี่ยม
เยี่ยม